เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปพบกับหนึ่งผลิตภัณฑ์หนึ่งตำบลอย่างอาทิเช่นบ้านหนองไผ่เรานะคะเวลาหนูไปที่ไหนหนูจะชอบโฆษณาว่าบ้านหนูมีอหย่างเอา ข้าวหลามใหญ่ ข้าวหลามกันใหญ่
เห็นหน้าแฟนแม่ค้าเก่ายังบ่เท่าปานใดเด้น้อง
หมอลำกันใหญ่
ฟังอายเว้าต่อว่าอยากขอซื้ออีกจากหก
ว้าย บางคน
หนึ่งตำบลหนึ่งผลิตภัณฑ์
โทษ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 
บ้านน้องไผ่ข้าเจ้าขายข้าวหลามหมดทุกคนคนละนายกะจังว่าสวนผัวเฮ็ดแนวอื่นกับบ่พาข่อยเฮ็ดจังได้จังสวนข่อยตำบักฮุงขายข้าสิว่าเฮ็ดกับข้าวผัดถอกผัดไทยไม่ไงไก่แล้วก็เฮ็ดเร็วคนละนายหลายกะยังว่าผัวก็บ่เป็นคนได้เดี๋ยวนี้จังได๋จังว่าแล้วบ่เป็นคนว่าทีและเป็นผู้ใหญ่บ้านกะยังว่าพ่อใหญ่เหลาหมูสีมันได้ผัวข่อย <laughs> ผู้ลางคนปฏิว่าเอาไม่ใช่สีเป็นบ้าสิขึ้นมาเทิงพี่ปฏิว่า <laughs> อันนี้บ่แม่นไม่ใช่สีดอกค่ะเมียน้อยเล่า <laughs> เมียน้อยพ่อใหญ่เหลาหมูสี
โอ้
<laughs> โอ้ยเกิดเป็นมือเป็นเว้นผัวข่อยบ่เป็นคนกะจังว่าตายตั้งแต่ปัดซุ่มข่อยบอกแล้วได้ผัวผู้ใหญ่บ้านมีตั้งแต่ปัดซุ่มเกิดเป็นมือเป็นเว้นบ่มีฝันบักฮุงบักหอยซอยเมียตื่นขึ้นยามมื้อเช้าไปปัดซุ่มแล้วแม่ไงข้อยสิบอกแล้วไปปัดซุ่มจากมืออยู่
พ่อเด้อ
ศูนย์ นาย
ได้เบ้าพื้นผัวแล้วบ่มีหม่องลง
มันศูนย์แม่บักฮุงต้อยมาแล้วบางเนี้ยนวลน้อยเสือมาเฮ็ดจังใดนี่ สร้างโคกกับบ่คันได้ล่างให้จังไหนจังหนีไปปัดซุ่มเร็ว
โอ้
ห้าขวมันนี่ลูกเต้าเด้าดากได้น้ำเล่าสองคนเสด็จกับพ่อใหญ่เหลาหันน่ะ <laughs> ซื้ออีอุ้มกับบักนองกันยังว่า
บอกว่ายาย
น้องมา
ฮะ
ขายซะเด้อ
ป้าไปโรงเรียนมือไหนกับมือนั่น
จ้า
ขายแข้งข้าวหลามเยซะเด้อ
ไปเนาะแต่ใหญ่ใหญ่
อืม
พอยอยากฟังเพลงหน่อยเขาลองพร้อมกันบ่
แต่นายหลายลูก
โรงเรียนของเราน่าอยู่คุณครูกินเหล้านอนเวนเด็กๆเอายางมาเต้นคุณครูนอนเวนเด็กเล่นเต้นยางเด็กเล่นเด็กเล่นเต้นยาง
นี่ล่ะคู่บ้านน้องไผ่แมนเบิด
ห้าขว
แม่คะ
โอ้ยอีปอบมึงเอ้ย
แม่
ไม่ยัง
หนูขอเงินไปโรงเรียนนะค่ะ
โอ้ยจะสบานหนูถอยอีปอบสันทอค่อยตู้นี่
โอ้ยแม่จะว่าหนูอาย
โอ้ยเกิดเป็นเมื่อเป็นเว้นไปรถเปียงโรงเรียนคันว่ามีเงินชุบไปบ่ได้ติห้าขวบสู
โอ้ ย บ้านแม่มันติบ่ใส่เงินไปโรงเรียนจะดิแม่ห่วย
ด่าแม่ดีดีลูกพะเงี้ยเหลาหัน
แม่เอามามามาเงินไปโรงเรียนเร็วเร็วเร็ว
จกเอารถใหญ่จกเอารถ
โอ้ย มันบ่มีดอกบักหุ่งบักหอยกับบ่คันในปานอยู่
บ่มีแกในบ้านเห็นอยู่มาจกอีพ่อจกเอานี่มาว่านจกเอา
โอ้ยสิมาเห็นโอ้ยโจกที่ไสวะ ห้าขวบมึงเอ ย จะไหนจะมาโจกน้องแม่ออกมาเล่นจังสัน
แม่เอาเงินมาหนูสิไปอุ้ยแม่หนูจะไปรีดผมแม่หนูสวยแม่หนูสวย
โอ้ ย ไปโรงเรียนกูบอกให้ไปเรียนหนังสือบ่แม่นให้ไปรีดผมห้าหมกมึง
บ่แม่ยาผมเนี่ยเติมการโทรศัพท์นั่นแม่
อุ้ยแม่
นี่บักนี่ภาวะเติมการโทรศัพท์ภาวะโอ๊ย
แม่
อาจจะให้พ่อให้แม่นะนี่
ไปซุมือซุมือไปโรงเรียนกูบ่เห็นได้หนังสือจักเทียไปแล้วก็ได้
โอ้ ย จะไหนข้าว่าหนูไม่ซื้อแม่ทีนี้ถือถือมามันเป็นอย่างหนังสือหนังสือหนังสือนี่
โอ้ ห้าหมกใส่มือเอ้ยแต่มันเปลี่ยความหมายแม่บ่ออกกูหมายความว่าสุอ่านหนังสือบ่ได้สนิทเดี๋ยวนี้
โอ้ยตบปาก
จบปากเพราะว่า
อ่านหนังสือบอกในบ้านบอกเขาคุณครูผุดเด้อ
ป๊าดมาเจงแต่ลูกพ่อใหญ่เหลาสอนหนังสือคู่
ป้า
สู้บอกหนังสือคู่ผุนติ
บอกไปใหญ่บอก
ป้
ลา
ไป
บอกแบบใด
า อ้าวกระหนังสือเขาตกตารางหนูก็สิบอกคุณครูขาหนังสือตกค่ะหนูว่า
โอ้ย หากินพอมึงเอ้ย หนังสือคู่ตกลางบอกคู่ซื่อๆกูละว่าแม่นสอนหนังสือคู่
แม่จะให้บ่ให้เงินนี่มา
ข้าจะเอาเงินอีหลีเป่าควายไปล่ามให้แม่ซะก่อนพอมึงไปประชุมตาเศร้าๆผุนว่ามีผู้ใดล่ามควายให้แม่หนน่ะ
ผู้ใดไปเกียร์มูอีพ่อชนะ
ผู้ใดไปเจียกระจ้างแม่มันต่อปล่อยให้มันกินห้ามอยู่หันละ
แม่
อีหยัง
เสียหนูไปล่ามกล้วยเลยติ
เออไปล่ามควายซะก่อนจังมาเอาเงิน
อีดีเด้อ
เออ
เออผู้ใดตัวมาสีแม่โลดว่าป้าน้องมา
นี่ ด่าแม่ดีดีคนละนาย ให้หยังกับบ่เฮ็ดบ่สั่งซอยกันคนละนาย ว่าสิส่วนผัวเฮ็ดเชียงบินส่งนอกว่าฉันกับบ่พาเฮ็ดนำนั่นรวยว่าฉันขายแต่บักฮุงก็ได้
เดี๋ยวแม่
นายหลายโคกกะจังโอ๊ยนายสากกับว่าข้าในล่างให้จะว่าเฮ็ดจังใดดอกผัวก็ได้ โอ๊ยจะมันบ่ได้หมกได้ใจเกิดเป็นมือเป็นเว้นไปตายแต่แต่ปัดสวน
เอาเร็วเถอะหน่อยเนาะ มาเร็ว
นายผัว
มือไหนกันมา
แทนที่สิไปลามงัวลามควายซอยกัน
มา ลาแมนบอกนี่ละ
นายหลายอ่ะไม่อย่างมึงมาเศร้าๆอย่างอยู่นี่ไอ้ห่ามึง
มาแม่
โอ๊ย
ทางใส่แม่
เอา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 
อีกทางควาย
อีอุ้มอีห่าขวามัน
แม่จะคือบ่หลีกทางควายท่านนี่แม่
โอ๊ยหลีกทางควายแม่มึงจะได้จะมาจูงควายผ้าไฟแดงกูจังซี่
ไฟแดงยังอยู่นี่เดี๋ยวนี้
ไฟแดงมันก็อยู่งามขากูนี่ละ
เป็นยัง
กูเป็นเม่นบ่คันแล้ว
ว้า
เอาออกละเอาออกเร็วๆโอ้ยเอาออกโอ้ยมันเอาโอ้ยกูโอ้ยบ้าจะบ้าโอ้ยบ้าจะมาให้ไอ้เอา บ่บ่ แต่จะเสียกล้วยกับซ้ำนี่ เสียพ่อใหญ่เหลาเฮ็ดสิบ่เออบ่
แม่
อีหยัง
ไปล่ามใส่ควาย
โอ้ยบ้านพ่อมึงสิล่ามกล้วยไปเทิงเฮียนหั่นน่ะ
ล่ามใส่กันน่ะ
ล่ามไปทงหน้าฉันตัว
ทงหน้าผู้ใด
ท้องไผกะล่ามรถว่าถ้าเพิ่นได้เข่าหน้าปังไว้หั่นน่ะ
มาแป๊บน้องมาตัน
มันจังอิ่มโอ้ย จูงกล้วยก็จะมันสูบบ่เบิ่งเหรอ
ล่ามไปทั้งเมมเลยบ่
แม่มึงสิไปล่ามกล้วยไปเทิงเมมหั่นน่ะ สดานเอ้ยกุละนายลูกขวากว่าคน
มา ยากซะเออ
เฝ้าไปเฝ้ามาบ่เป็นเนาะ บักพี่กับบ่คันได้เด็ดขวัญแล้วเบิ่งแหน่คนละนาย หลาย
แม่
ไม่หยังอีก
ลามแล้วเอาเงินมา
<laughs> มาฝานบักฮุ้งให้แม่ซะก่อนจังเอาเงิน
โอ้ยมาสี่แมงเอ้ยตัวอีหลีมาที่นี่
เนี่ย เจ๊แมนดาแต่เมโนมันบ่มีผู้ฝานบักฮุ้งให้แม่ข้ามีคนมาซื้อให้มันได้ขายโลด
เมื่อใดกันยากตามบักหุ่งตามบักหุ่งเอาน้อง
กูสิไปบอกคู่ให้ดอกว่าอย่าฟ้าวขึ้นห้องลูกอีฉันบ่คันได้มากูสิไปบอก
โอ้ย
เอาอีแม่
ดอก
ไหนมีดเจ้าแม่
เอามีดพ่อมึงไปฝนใส่ละฮะนี่
โอ้ยบ่มีมีดจากเสียไม้ฝนมาจิฟานหาที่แตกฟานบ่มีมีดฟานได้จังไหนแม่เราดิ
โอ้ย ห่ามึงเอ้ยเจ๊แม่นสูบ่เตรียมพร้อมซอยกูเนาะ
โอ้ยแม่ก็เป็นผู้ขายเว้ารู้เรื่อง
ไปเอามีดมาทำไมเละ
น้องไปเอามีดมาเร็วๆ
ๆยากคักยากนี่
แม่ มันจะมีคนซื้อบ่ล่ะแม่
แม่ บ่มีจังไดฝานใบสตัวบ่มีกะหันบูดอยู่นี่เปียง
แม่เสียวยังฟานเอา
โอ้ยสิแม่สูบ่สร้างคักเนาะ
เอา เอาทับพี่หน่อยแม่ฟานโลดแม่
โอ้ย
บ่มีเวียกบ่มีงาน
จ้าว มันสิโป้งใส่ตาเพิ่นหาขวามึง
มื้อนี้อากาศดีๆสิไปเล่นน้ำแม่ยายบุญเบิ่งกันนะ
พอแล้ว
สิชวนแม่ยายบุญไปหาอยากหา
บักน้องเป่ามีดอยู่ โอ้ยละนายลูกนายเต้า
แม่นอีหยังฮะนี่
แม่ยังมา
ว้าย
โอ้ย
ไม่หยังละหัน
โอ้ย ผีมีจริงตัวนี้
ว้าย ผีอยู่ไสอีกละ
นี่เด้
ว้ายไหมปากเอาแล้วแม่ค้าได้นี่
ฮะ
แม่ค้า
แม่ค้า
ขายตำบะฮวง
แม่ค้าแม่นคนบ่นี่
โอ้ยเขาเก่าคนละเฮ็ดแม่ค้าห้ากว่าปากมึงเอ้ย
แม่ค้าอีหยังจังผู้ให้เถ
ว้ายสิมาซื้อตำบะฮวงคือสิมาสอแม่ค้าเดี๋ยวนี้
ผู้ให้ปานนี้จังไหนจังกล้าเกิด
โอ้ยแม่ถามจอกหลอกเกกเหลกเนาะ
ให้ถามนี่แม่ค้า
ถามหยังอีก
ผู้ให้จังสิได้กินผงชูรสน้ำมูบ่เนี่ย
ดูถูก ตาแตกบ่มื่นติเพีย
โอ้ได้กินอยู่ ให้ถามอีกแน่เถอะ
ถามหยังอีก
อุ้ย ผู้ให้บ่ปรึกษาผู้ใดอีหลีตัวนี้
โอ้ย สิตบตามอายุจักบาทซ้ำดอก
ผู้ให้จังสีนอนหลับบ่นี่
โอ้ยเอาไม่แง่อันนี้แล้วสิมาตีแม่ค้าหรือสิมาซื้อตำบักหุ่งเดี๋ยวนี้
ให้ถามได้ไหมค่ะ
เอาสร้างอย่าเขียวโล้นเหมือนปากแท้ถามหยังอีก
อย่าตัวเด้อ
จ้า
ให้ถามดีๆนี่
ค่ะ
แล้วเบิ่งนี่ หน้าแพ้ยาสูดบ่
โอ้ แม่ยาชุดจังไหนขอท่าเจมเลง
คือบ่แย่งเวนนี่
บ่กล้าแย่งย่ามันอ่ำเจ้าของ
ให้ถามเนี่ยยามสงกรานต์มีผู้หดน้ำบ่นี่
โอ้ย บ่มีผู้หดกะเล่นไปตูนก็ได้ต้นน้ำสาอยู่หันน่ะบ่อืดบ่อยากตูนเปียกแล้วกะเล่นขึ้นมาโอ้ยพี่เหลาอย่าหดหนูเปียกหลายก็ว่าสุดตัว
โอ้ โอ้ยตาเลียตูนให้เนาะ
สิมาเลี้ยตูนให้หยัง
เฮ็ดอีหยังมานี่มาอย่ามามุมมาย่วยอยู่แท้
ขายตำบักฮวง
ฮะ
ขายตำบักฮวง
ยาย ยาย
เอิ้นผู้ใด
โอ้ยเอิ้นเจ้านี่ล่ะ
โอ้ยมึงตีกูเฮ็ดหยัง
ซื้อซอยแน่ตำมะกอนี่มา
โอ้ยแม่สูสิขายหยังกันเทศเดี๋ยวนี้
ยัง
แม่ว่าขายบักฮุงลูกว่าขายตำบักกอ
โอ้ยอันเดียวกัน
เอออุตสวา
มาซื้อซอยแน่
แม่ผู้ใดนี่แม่ค่ะ
ลูกใครนี่ละ
เอาลูกเจ้าคือตีคอยเท
มันศูนย์
ซื้อซอยแน่
ขายจังใด
สามสิบบาททุกโลก
โอ้ยอีปอบเมื่อสามสิบบาททุกโลกเมมึงจังไดดันนั่น
ไม่อย่างแม่
อันนั้นโลกพระยาทักษิณผู้ตัวหันน่ะ
ที่
อันนี้สามสิบบาททุกโคก
อีแม่จะเว่าเลี้ยงไปทักษีลาหนูช่างแม่
เป็นเอาคือไปสร้างแล้วเฮ็ดหยัง
สร้างกับตัวเรามาไล่หนีเงินล้านขอยสามหมื่นผลบางเดือนก้อน
ใครบอกมึงอยากไปยืมหลายก็มูห้าขวามึง
เมียพยาบ้านยืมลายก็คอย
แม่ค่ะ
อีหยัง
อันโคกสามบาทได้บ่
โอ้ย
แต่ตาคาผงชูรสกะหลายพอแห้งแล้วสิมาต่อโคกสามบาทอีหยังเดี๋ยวนี้
คอยกินผู้เดียวแม่แม่ค่ะ
กินผู้เดียวก็ขายโคกละสามสิบคือเก้าหันละ
เอออันรุดบ่ได้ติ
บัว
อันอันซื้ออยู่ดอก
ซื้อกะมาสิแซะตามให้นี่
อันแม่ค่ะ
ไม่หยังอีกบานนี่
เอาขาลูกเจ้าโทกดิ
โชคจังไดมันศูนย์น่ะเร็วมาเว้าใกล้ๆมันหันเปียง
อันแม่ค่ะ
ไม่หยังอีกท่านนี่
เอากับแม่สูเป็นแม่ค้าเนาะ
เอา
ลองแม่สูเป็นผู้ช่วยเบิ่งเปียงขันกูเอิ้นแม่ค้าซะแล้ว
แต่นายเนาะ
เจ้าสิซื้อบ่ซื้อไม่ใช่เดี๋ยวนี้
ซื้ออยู่
มา
อันอันใจบักพี่กันครบอายุฉันได้แม่ค่ะ
อายุหลายปานไหนล่ะนั่น
ห้าสิบสี่
เสียใช้ครบอายุห้าสิบสี่มันสิบ่ได้สามโลครึ่ง
เดี๋ยวนับก่อนแม่หนึ่งสองสามสี่เออครบแม่
ตามใจลูกค้าโลดชนะ
โอ้ย อันแม่ค่ะ
ไม่หยังอีก
อันยาเฮ็ดจางเลยเด้อฉันกินเข้มบ่ได้
โอ๊ยแต่ว่าเว้าแบบใดดอกแกเฮ็ดจางเลยได้อข่อยกินเข้มบ่ได้เพราะว่า
เออเออเออฉันเว้าผิดจะเฮ็ดเข้มไหลเด้อฉันกินจางบ่ได้
มันก็อันเก่าหันละพี่ปอพ่อพี่เป้า
อันอันแม่ค่ะ
อีหยัง
อันยาตำมั่วเด้อฉันบ่มักตำมั่ว
จ้า
อันแม่ค่ะ
โอ้ยก็ไว้ถ้าเอิ้นใช้สงกรานต์ปีหน้าแน่ทอ
อันยาเฮ็ดสมไหลเด้อ
จ้า
อันแม่ค่ะ
โอ้ยลูกว่าอยู่ซื่อๆเนาะนั่งถ้าซีมอยู่หันเปียงมาเอิ้นได้เอิ้นดีเท่
เอาก้างออกอีกนะยายก้างออกอีก
อัน
อืมใช่เออโอ้ยมาเดียวว่ามึงสามสิบบาทมึงใส่เมมหยังกระดอกกระเดียเถอะพงสุโรสนั่นน่ะ
แม่ค่ะ
อีหยังอีกละ
ลูกเจ้าคือใจผงสุรสหลายเท
บ่มากตี
บัวขอยย่านข่อยโลน
พี่ปัวไปหือ
แม่ค่ะ
โอ้ยเอิ้นลำดีลำได้ป่าไม้มาไว้นี่เนาะ
นั่งอยู่ได้บ่นั่งลง
โอ้ยอย่าเห็นเนี่ยไรเสียกูสีขาด
เออโอ้สวานี่กูสั่ง
แม่ แม่ค่ะลูกขาเจ้าโทกเอาลูกโทกขาเจ้า
โอ้ย
สามีมาถอกกูเบาตับนะ
เอาซิมละ
ชิมพ่อละใหญ่
อัน
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แม่ค่ะ
เอาไม่หยังอีกกะนั่งถ้าซิมอยู่หันในเปียงต่ำบ่คัดได้แล้วฮะน่ะ
เอิ้นซื่อๆนี่ล่ะ
โอ้ยย่านลงติ
แม่
อีหยัง
พ่อพ่อปลาร้า
เอามันบ่พอไปแล้ว
ค่ะ
เอายุใส่ละฮะนี่เอามันสุใส่ไป
ใส่เลยบ่
ห่วยหายประเดกดิ
ใส่ดัน
เอาหายงีใส่บ่กันหนูเอา
เออแม่พอดีกินนี่ตรงตวงแม่มาใส่
เออกินนี่ล่ะพ่อใหญ่เหลามากเอา กิน
โอ้ย
หยังอีกล่ะห้าขวามึง
แม่พาผีบ้าเอ้ย
แม่พี่บ้าพาลูก
แม่
โอ้ย บวกมึงเอ้ย
บ้าดูบักฮามึง
เป้าไปทั่วที่ทั่วเด่นลูก
พ่อละแม่นัวพอดีละแม่อืม
เอาลาขวดท่านี่
มันบอกว่าผมซื้อรถ
โอ้ยพ่อ
พอแล้วผู้หนึ่งว่าบ่มากกูหาขวามึงเอ้ย
พ่อบักฮามโอ้ยกูได้ตามมาอีกแล้วล่ะ
ผู้หนึ่งตามแล้วผู้หนึ่งมาเทใส่อีกมันก็ได้ตามดูสันตัวสันดานมันสิขาดขึ้นแม่หนน่ะ
แม่ค่ะ
อีหยัง
เอิ้นแม่มึงดูกระเด้ากระเดี่ยใช่ดันนี่
โอ้ยนัว
ฮะ
แม่ค่ะ
เอิ้นเฮ็ดหยัง ย่านบ่นี่
มึงเอามาหยัง
ย่านบ่
ย่านอยู่
อย่าเสียงไงหลาย
โอ้ย่านบ่
มึงโคกอยู่พูน
กูที่ตามโลกนี้
มึงอย่าเหตุมันหลุยเด้อ เออเออแม่ค่ะ
เป็นหยังอีก
ตีนลูกเจ้า
อีหามเอ้ย จะได้จะไปหาเหยียบของเพิ่นมันสิปีก็เก้าหันแล้ว
โอ้ย
โอ้ยมูลเอเลปานรถอย่าขี่คุ้ยระบาดเนี่ย
ซิมดูซิมหาออกมา
จะซิมดูหลายเพิ่นสิว่าเฮากินน้ำเพิ่นหั่นน่ะ พอแล้วควาดหั่นนี่อืม
ว่า
โอ้ย
บาดไม่เห็นคักใหญ่
แม่ม
มา
แม่ค่ะ
มากิน
โอ้ย กูสิกินอยู่ดอกมึงกะย่านนั่นหลายโอ้ย
ว้าว
แม่มึงเหยียบจานทำส้มกู
หาขวาเอ้ยกะใจมันคุ้มเล่ายางบ่เบิงหายเนาะ แต่มาหุ้งติดเกือบแล้ว
นั่งลง
จังไดก็ได้กินตัวมันซื่อละแม่
โอ้ กูเหยียบแล้วแม่เหยียบ
เหยียบแล้วก็กิน
อืม
โอ้ยหนัว
มากูจะกินเป็นหมู
ภาษาซื้อตามมากุ้งซื้อๆกับคู่กูเนาะ ซัวสูได้ขายลาบขายก้อยเฮ็ดจังไหนกูสิบ่ได้เส้นไปตายก่อนกูสิจังสิมาซื้อ
เอาสั่ง
แต่แม่นโพดแม่นโพด
สิกินหรือบ่กิน
เออ เอามึงตีกูเฮ็ดหยังกินกูกะสิกินนี่ตัว
อืม
แต่แม่นโพดแม่นโพด
เอา
อย่าซีด
อยู่เฮียนกูกะซีจังสี่เนาะ
ตอนนี้อยู่บ้านแม่ค่ะ
สั่ง
โอ้ย
โอ้ยบอกว่าอย่าซีด
ตีคักๆโลดตีกูให้มันลึงโลด
อืม
โอ้ยกวนบักพีก ก็จะเป็นบอสอันนั่นนั่นเด้
อย่าซีด ไม่
เออกูใกล้สิเรื่องแล้วละ
หามเอ้ย
โอ้ยตอนนี้แม่กูว่ามันสิฝานแกงไส้เนี่ย
จะสั่งหายนอตีหันตีนี่ เอาไม่อย่างคือหายหัน
โอ้ยมาตามเพจเมียมาแท้
นี่พระว่าให้ใส่ครบอายุให้กินแล้วผัดเผ็ด
เพจกับเพจพูด
โอ้ยกูจะเป็นสั่งยากคักยากแน่
โอ้ยจะบอกว่าอย่าซีดบอกว่าอย่าซีด
คือจักว่ามันเผ็ดอยู่กับเศร้ากินบ่เปลี่ยนเบิ้งถ้ามันเผ็ดอีหลีสิดูดให้หั่นน่ะ เอ้า เป็นจังไหนบัน
เมกา
อีหยัง
ตอนนี้มันคือจางเท่
จางให้ตัวคอยดูดให้
เจ้าดูด
เออ
โอ้ยเอาผสมน้ำไหม
โอ้ ยจะผสม
เออตีกูโลด กูเรื่องค้อนเรื่องแสแล้วล่ะ
จะสั่งให้
เมกเออ
ตีหน้าตีหลังอยู่ว่าจัน
ไปกินอีหยังมันคือเป็นอื้อลืออื้อลือขึ้นจังสี่
ใส่ผงชูรสหลายโพด
เมกา
โอ้ยเป็นหยังอีกฮะนี่
ลูกเจ้ากินน้ำข่อย
โอ้ยหาหมกใส่มือเอ้ยกูเริ่มเดี๋ยวเบิ่ง บักวามบักอุ้มอิน อีอุ้มบักน้องห้าขวามึงกูเอิ้นผิดหนีทำไมหนีทำไม โอ้ยฉันด่านเลยบักลูกมาสร้างสอนพ่อแม่เอ้ย เขาซื้อให้แล้วจะไหนจะมานั่งกินน้ำเขากูก็เริ่มเดี๋ยวเบิ่ง
โอ้ ยกินเป็นหมูแล้ว
สิมากินเป็นหมูแล้วแม่จะได้เพิ่นซื้อแล้วสะดานตามให้เขาเหล่านี้ไปโรงเรียนสัตว์ว่าแม่บอกหลายเที่ยแหละบอกว่าจื้อบ่จำลูกพ่อเงี้ยเรานี่ สั่ง
ผมนั่น
ขายหน้าขายตามูสีเหมิดบอกหลายเที่ยแล้วตามให้ลูกค้าเลยอย่ามานั่งหน้าสลอนกินก็กินน้ำเพลินอุบาทอุพโลให้จ้ะ
โอ้ยเบิ่งด้วย
โอ้ยว่าตาลูก
<laughs> ถ้าจันกูสิได้เป็นเมสุดติ
มากินต่อน้องมา
แม่ค่ะ
จะไม่กินน้ำเพลินอีก
อันข่อยขอน้ำเนี่ยข่อยเผ็ด
เอ้าจะไม่ยากแล้วถอตามมาหุ้งของละสามสิบกระถือไปแห้งแล้วยังมาขอกินน้ำกินน้ำอีกอยู่
เดี๋ยวไปใส่หันน่ะ
พอแล้วสามสิบบาทกินซ้ำนี่ลาไว้จะขายให้ผู้อื่นอีก
ไม่ข่อยบ่ทันได้อิ่มแล้วนี่
เอาละจ่ายเงินมา
ฮะ
จ่ายเงินมาสามสิบบาทมันคุ้มแล้ว เอาข้ามหาอย่างอีกบาทนี่ อ้าวเงินเงิน
แม่ค่ะ
จ้า
ข่อยลืมเงินอยู่เฮียน
ไม่มาว่าเป็นตะขั้นแขวจะหั่น จับลากคอมันขึ้นมาเมีย
มึงหูจักว่ากูอยู่หมู่ใดหูจักบ่ กูอยู่หมู่สิบเอ็ดเด้อมึงเด้อ
กินแล้วจะได้จังลืมเงิน
มึงใจบ่ใจ
ใจ
โอ้ยหมู่สิบเอ็ดกะว่างก็เสียเกิน
มึงติดใจบ่
เอ
มึงว่ากูคุ้มใดมึงจะคุ้มนักรบบ่เนี่ยมึงใจบ่
อสิใจอยู่ เอ อ
ฮะ
กูหูอยู่ แต่ว่าขันมึงพ่อบ้านไม่น่าค่ำแล้วมึงสิหนาว นักรบกับนักรบเถอะเว้ย
เออเนี่ยยังไปซีมอีกอยู่
จ่ายมา
กูสิจ่ายอยู่ดอก
ไม่โจ๊กให้แม่
รุ่นนี้กูว่าเป็นหนี้คนก็แล้วกันละ
พุ่นอ่ะยังคุยใส่แม่ค้าอีกอยู่ เฮ้ย อามาทอโอ้ยจะมาโจกอีหยังกระดอกกระเดีย
แม่ค้า
อีหยัง
ข่อยว่ามีอีหลีเด้อข่อยเซ็นไว้ตัวเนี่ย
โอ้ย
โอ้โอ้
กินตำบักหุ่งจะได้จะมาหาเส้นไว้
ข่อยว่าสิไปเล่นน้ำแม่ยายบุญปุ่นเด้
เห็น
ข่อยเลยเห็นแม่ค้าเป็นตะนัว ข่อยเลยเซ็นไว้เนี่ย
เอา เว้ยเส้นกับเส้นสนะห้าขวาเอ้ยจะเป็นนายจังสี่ล่ะมันบ่ล่ำบ่รวยน้ำคนเส้นนี่ล่ะ
สาวหมอลำมันกับพ่อสำนีเป็นนางเอกอยู่บนเวทีชีวิตจริง
ลูกค้ามาอีก
นั้นแพ้เขา
อย่าเฝ้าเก็บอย่าเฝ้าเก็บเสียงคนมาอีกแล้ว ว้ยเสียงเสียงผู้ใดมาสร้างอารมณ์ดีแท้ว้าย ขี้กัดขาดเกียขี้เท่ามาแต่ใส่อีกเนาะบานนี่ <laughs> ชิโถ สีทางกะละมังหัวแตก
เอา
มาสร้างบ่หนักหูแท้จะไหนจะเอาโลนซ่าหลานไปแขนใส่หู
เอากระจังกะกี้จะคอยเป็นสาวแม่คอยด่าให้คอย
จี้
ผู้บ่าวมาคุยมึงมาชังหูเบาใช่ปะเจ้าก็ชื่อตุ้มหูให้ไอ้ไข่คอยแค่นี้ เขาเลยให้หูหนักไว้แค่นี้
โอ้ มาซื้อตำบักฮุงซอยนี่
เอาขายจังใดฮะเนี่ย
สามสิบบาททุกโคกแม่ค้าตำให้
สามสิบบาททุกโคกแม่ค้าตำให้
จ้า
คันคอยตำเองนะสิบโคกบาทเนาะ
โอ้ยก็จะเป็นต่อโพดต่อโพดตำเอาเองกับสามสิบคือเก้าหนลาต่อโหดปานนี้กูว่าขายเมมดอกรองหาบหนีไป
เนี่ย
เจ้าขายแล้วมึงนี่กูอารมณ์เสือ
เอาแม่พ่อขายตีเดี๋ยวนี้
เจ้าขายแล้วไปโรงเรียนไปกูว่าขายเมมหรอกกูจะไปประชุมน้ำพอสูงมือนี่
ไปหนองไปโรงเรียนเขาจะ
เอา
นายไหล
แม่เอาเงินมา
เอาไปน้ำพอมึงอยู่พุ่น
โอ้ยพอแล้วนอนเฝ้าคอกหมูอยู่แม่
เอาเอาปะตอเอาปะเตะพุ่นไปเร็วๆห้าขวบโอ้ยโอ้ยนี่สั่นเร็วโอ้ยจะเป็นเป็นโชคโลกส้นล้นค่ะเนาะ
โอ้ยอย่าว่าเรื่องอบตแม่แม่ แม่
เจ้าไปในเปียงหนน่ะ
แม่เงินให้พ่อสิ
เออไปเอาเงินน้ำพอสูจักไปโรงเรียน พุ่นน่ะเก่งบ่ลูกข่อย
เก่งอยู่
เก่งเก่งสอบได้ที่หนึ่งที่สอง
ลูกเจ้าน่ะ เจ้าสิมาว่าอีหยังซ้ำลูกเจ้าเป้าพื้นลูกข่อยแห้งดีก็ลูกเจ้าคุณเด้อข่อยแห้งก็อยากเป้าซื่อๆลูกข่อยสอบที่ใดได้ที่สี่
ที่
สี่จุดสี่คุณเด้อ
ได้เกรดสี่พุ่นตี
เกรดสี่จุดสี่
อุ้ยสั่งมาคุยใส่ข่อยลูกลูกข่อยได้จุดสิบจุดแปดพุ่น เกรดห้าเกรดหกมันบ่เอาดอกมันมามันหน่อยมันเอาเกรดสิบเกรดสิบเอ็ดไปพุ่นน่ะ ขายตำบักฮุงซอยแม่แล้วจังไปโรงเรียนลูกข่อยหันน่ะ
ที่
อื
อุ้ยจะเป็น
โอ้ยอาจังเจ๊ที่หูเฮ็ดหยังอยู่จังเบาๆกัน
ข่อยลืมข้าวตัวละโอ้ยไม่ไง
ฮะ
ไม่อยากจะมาศูนย์เทอุ้ยส่งถือถาดกันอยุเจ้าซื้อว่าหยังล่ะนี่
ฮะ
อุ้ย เจ้าแม่ซื้อหยัง
หา
หูหนวกซะไดบัวไม่ไงฮานเจ้านี่ซื้อหยังหูตุ่มหูใหญ่ๆเนี่ย
เอากระยักกูซื้อมาหา กระยักหาหาอยู่ไว้น่ะ
โอ้ซื้อหา
โอ้เจ้านี่ที่ซื้อไม่ไงหา
นี่แหละไม่ใช่หา
นามสกุลดิ
ปลาหน้าเนา
โอ้ย
โอ้ยเคยเห็นอยู่ใส่นอนนี่
โอ้ยกันยังอยู่ในบักกะทัดทะเลเนาะ
โอ้ยในโทรทัศน์สนอก
ขนาดละ
เดี๋ยวจะไหนจะได้มายุพี่ฮะนี่
เอากันยังว่าคอยหลุดโซมากกันยังว่า
แต่กี้เขาลามโซไว้ติ จะไหนจะกล้าว่าหลูดโซ
มาเนี่ยคอยเลยมาอยู่น้ำนองไม้ทะเล
โอ้อันเป็นจังไดไม่ไงให้ถามในลูกเจ้าลูกเต้าเด้าดาเจ้าเป็นจังไดมันเป็น อันได้สอบได้ที่หนึ่งก็ลูกข่อยบอ
อุ้ยอันลูกข่อยหันนันนายยังว่านายลูกว่าเป็นคนข่อยให้มันไปเรียนหนังสือ
พี่
เออมันปัดฟาดเรียนไปหอดมเจ็ดมแปดปีหน้าเขาจะหาความมันเป็นคู่อยู่กันยังว่าข่อยซ้ำมันให้
มันบ่เรียนหนังสือ
อืม
เอามันเรียนคู่ ไม่ไงเดี๋ยวก็จะเป็นเบ้าไปทั่ว
บ่แม่นเขาเรียนลาดเรียนกศนว่านั่นบ่
พี่
โอ้ยว่าเด้อมันบ่กินชูแนวเด้อ
เอาไปยัง
กศนก็กินชูแนวเถอะนะ
โอ้ย ผัวเจ้าได้เป็นจังไหนคือผัวข่อยบ่
ก็บ่คือแล้วเนาะผัวข่อยเป็นผู้ชายได้ล่ะ
เอาก็จะว่าเนาะจะเป็นเบ้าไปทั่วมีหานี่ ผัวข่อยเป็นผู้ใหญ่บ้านพุทธิล่ะ
โอ้เป็นผอยบ
โอ้ยผู้ใหญ่บ้าน
นั่นล่ะผอยบ
แปลว่าหยัง
ก็ผู้ใหญ่บ้านนั่นน่ะ
โอ้เพิ่นเว้าย่อ
เออผัวข่อยเป็นราษฎร
โอ้ยเป็นหยังรสดออีหยังล่ะ
ราษฎร
โอ้ยโอ้ยมีไงอันนี้จะเป็นเว้ากันกลับหลังเว้าย่อย่อ
เบ้าปานเกวอะ
เว้ามีปัญหา
แต่อ่อนซ่อนคือหยังนี่ได้ลูกข่อยหันน่ะ
แมนอันมีลูกให้สร้างย่องมีน้องให้สร้างอ่อยฉันเจ้าเพิ่นก็ยังว่าย่องใช่เอาฉันเจ้าลูกเขาไม่น้อง
แต่อ่อนซ่อนคือ
มันดีมันเก่งคือหยังหันนี่น่ะ
เรียนหนังสือกับเรียนเก่ง
ผ่านลงผ่านลง
เอาไม่หยัง
อันนั้นก็
ผ่านลง
มาให้ครับ
มีคนเอาจดหมายมาให้
ขอบใจหลายๆเด้อล่ะ
ขอบใจหลายๆเด้อล่ะอยู่โรงเรียนไหนลูกอยู่โรงเรียนเดียวกันกับบังน้องกับอีอุ้มบ่ มันไปโรงเรียนแล้วลูกคอยหนนะอ่านเมื่อก่อนผู้ใดเขียนมา
ใช่เบิ่ง
อุ้ย
อุ้ยคือว่าจังสั้นจากผู้เท่ากันถึงผู้เท่ากันพะนะ
โอ้ยเนาะ
ผอ
พอ
โรงเรียน
ห่วยเป็นแม่นหยังบาดนี่อ่านเบิ่งหนู
มันเขียนมาบ่า
ไม่หยัง
ลูกข่อยบ่มีสิทธิ์สอบนะหมู
ฮะ
อ้าบ่มีสิทธิ์สอบจะได้หาผัวบ่กูผู้ชมไปเรียนอยู่
นั่นนะไปลงเสียจะลูกเจ้าของเห็นมามาของเงินเอาชุมือชุมือก็จังสั้นแล้ว
โอ้ย
ลูกของเจ้าเกเรมากไม่มาโรงเรียนจากเทีย ขอให้ผู้ปกครอง ดูแลดูแลด้วย
หัวใจของแม่แทบจะวายปราณเมื่อท่านผู้อำนวยการ
ลูกเจ้าของ
รายงาน ผลการเล่าเรียนเปิดดูรายงานติดรอบ่ผ่านเพราะการขาดเรียน
แม่กูส่งเรียน
ลูกเอ๋ยแม่มึนวินเวียนลูกไปเรียนหรือไปไหน
ตั้งใจดีๆตั้งใจดีๆตั้งใจดีๆ
กัน
แม่อุตส่าห์ตำบักหุ่งบักหอยส่งเรียน
ไป
เสีย
กันเนาะ
แรงแรงเศร้าเฝ้าคอยตักเตือน
ไปยาย
แต่ลูกแม่ลืมเลอะเลือนไปคบเพื่อนมัวการพนัน
ให้เห็นกับตาซะก่อนไง
ติดเหล้าเมายา ลูกจ๋านี่อะไรกัน ใจแม่มันโดนมีทัน ความฝันแม่พังทลา
ลูกข่อยบ่ไปโรงเรียน
ย ล
อย่าเกิมตีตนไปก้อนไข่หลาย
ูกจ๋า ลูกอย่าลืมตัวลงตนฐานะยากดีมีจน แม่ทุกคนทุ่มเท ใจกาย
ลูกไอ้ลูก
แม่ทุกรำเค็ญ แต่อยากเห็นลูกสบาย ก่อนนอนขอพรบอนไว้ ให้พระคุ้มครองเบิ่งแยง กลับใจสาลูกแม่คอยห่วงใย แม่พร้อมยอมให้อภัย กลับใจสะเด้อของแพ้ ผิดพลาดพลั้งไป บ่มีไผมาหักแพง แม่นี้ยังคอยเบิ่งแยงหักแพงลูกดังดวงใจ
โอ้ยไป ข้อยสิพาไปหาครูอยู่โรงเรียน
ไปไปไป ไป
โอ้ยจังไหนจังว่าลูกอีฉันบ่มีสิทธิ์สอบ
เป็นตะเลีย
พอ อยู่เรียนโรงบ่
โรงเรียน
อยู่โรงเรียนบ่
กลับใจสาลูกแม่คอยห่วงใย แม่พร้อมยอมให้อภัย
มันบ่แม่นใจลูกเจ้าลูกข่อยก็เป็นนะ
กลับใจสะเด้อคำแพง
โหโห
ผิดพลาดพลั้งไป
ไปใส่
บ่ม
บอกให้มาเรียนี
ไผมาหักแพง แม่นี้ยังคอยเบิ่งแยงหักแพงลูกดังดวงใจ
สู้เฮ็ดหยังจังซี่ แม่บอกให้มาเรียน แม่บอกให้มาเรียน
หาหมกใส่เลย
จังซี่ สูมาหยังแม่บอกให้มาเรียน นี่บอก ป้าติโถ
โอ้ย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  บ่โสกูตำบักหุ่งบักหอยตากแดดตากร่มหน้าดำหน้าเละหน้าเขาฟ้ากูก็โอดเอาเพียลูก ส่งมาลงหลอกโรงเรียนกูก็ว่ามันสู้ได้เจ็ดสิบเจ็ดสิบเอ็ด บัดกูนำมาเบิ่งโรงเรียนแล้วสู้จังไหนจังเป็ดจังเสีย
แม่ แม่หนูขอโทษ
มันเสียหมกเสีย
เอาอีมันบ่ชัวใจลูกเจ้าดอกลูกไผ่มันก็ชัวมันเป็นหัวหน้าหมูสักกี่กันเลย
คอยบ่ได้เป็นหัวหน้าคอยเป็นเจ้ามือซื่อ
นั่น มันยังไปไงกว่านี้อีกแล้วบ้านเนี่ย
เอ้ย นี่ล่ะลูกเต้าบ่ฟังความ
ขยันกูได้ยินมันมาไปโรงเรียนไปโรงเรียน
อุตส่าห์แม่หาเงินหาข้ามให้ร่ำให้เรียน สู้เป็นหยังจังพากันเปลี่ยนจังสี่
จำไว้บ้านนี้สู้สิเฮ็ดอีกบ่
เฮ็ด
โอ้ยเฮ็ดแม่มึงจังไดหั่นบ่ โอ้ยแม่เราขายตำบักหุ่งบักหอยทรงเลี้ยนกูละว่าแม่สูสิเป็นคน เป็นคนดีของแม่เด้อลูกหลาเด้อบ้านนี้
ค่ะ
สู่อย่าเฮ็ดจังสี่อีกจักเทียตั้งแต่มึงเป็นกระเทยกระสัวพอแห้งแล้ว
นักเรียนนักเรียน เบื่อ
โอ้ยอย่าเอาเบียร์มาให้นักเรียนอีกอยู่
เนี่ย บอกจะเป็นคนดีได้จังไหนฮะเนี่ย
เอาให้ที่อยู่ที่อยู่รีบพูดเดียว
นั่น มึงแอบบ่ดีแท้เอามานี่ ลูกไผกระช่างแม่ไม่ได้กระชั่วป่ะเนี่ยกูเป็นกระต้าหมากูจ้ะ
ยาย คอยบอกคอยสอนเอาพี่ดามเทียเบียดามที่ อันบ่มีความหักอีหยังสีไง
มันบ่แม่นด้ามทีเดี๋ยวมันมาชูมือชูมือบ่ไปเรียนหนังสือจากเทียเนี่ย
สร้างหัวมันถอมันเฮ็ดเองเดี๋ยวมันก็ตายเอง
มันบ่ตายเองหั่นละมันยากน้ำพอนะแม่คือเก่าหั่นละ
บ่
ฟังความเมเด้อบ้านนี้ลูกหลาเด้อหากเมหลายๆขั้นสันเขาสิว่าติ
ป้าอย่างแม่
หากลูกทอบักตาล
หากหลานทอบักพร้าว
สอนสุมือมันกะจือดีดีมันแหงว่าเอาความ
เป็นบทประพันธ์ของอาจารย์สมัยศรีดาค่ะ
เออ
สร้างสรรค์ผลงานเพลงนี้เพื่อสังคมเยาวชนน้องๆวัยรุ่นของเราเด้อค่ะ
วอนลูกกลับใจ
ฝากบอกแม่ค่ะ อย่าให้มีคำว่าไม่เห็นโลงศพไม่หลั่งน้ำตานะคะ ค่ะ
พ่อแม่ทุกคนอยากเห็นลูกได้ดับได้ดีเมื่อทุกคน
ค่ะ
ค่ะ คือจังเพลงนี่ล่ะ
ค่ะ
ลูกซัวปันไดก็ให้อภัยได้
ค่ะ
หากลูกคืออย่างนี่ตัวพ่อแม่พี่น้อง
แม่ว่าหนูซัวซ้ำใดแม่
ซัวซ้ำมึงถือน้ำเปล่ามาแค่นเรา
ปลาจังใดสูตรเย็นตากล้องแม่
ลากของเกิน
ค่ะ พบกับผลงานเพลงของคุณหมีงามดีค่ะ งานเพลงนี้มีชื่อว่า สัญญาที่ผาหมออีแดงม้วนๆค่ะ